สวัสดีครับ เห็นในโลกออนไลน์โด่งดังมากครับ การใช้ยากันยุงขัดโคมไฟหน้ารถ ใครที่มีปัญหาโคมไฟหน้ารถเหลืองๆนะครับ ก็ลองใช้กันดู เห็นเขาใช้กันก็จะมีพวกยาจุดกันยุงกย15 พวกซอฟเฟล ผมจะใช้ซอฟเฟลนะครับ ลองขัดโคมไฟหน้ารถดู ผลออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ มันก็มีแบบทั้งที่เป็นซองแล้วก็เป็นสเปรย์พ่นนะครับ โคมไฟหน้ารถของผมเองนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องของโคมเหลืองๆนิดนึงนะครับ หาน้ำยาขัดโคมไฟที่ไหนไม่ได้ก็ต้องพึ่งตัวนี้ไปก่อนนะครับ บีบเนื้อครีมซอฟเฟลใส่ผ้าแบบนี้เลยครับ แล้วก็เรามาลองขัดกันดูนะ เวลาขัดนะครับก็ระวังอย่าให้เนื้อครีมนะครับไปโดนสีรถก็แล้วกันนะครับ เพื่อป้องกันสีรถอาจจะเกิดการกัดสีได้ ป้องกันไม่ให้โดนสีรถไว้ก่อนครับ โคมไฟหน้ารถนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะมีปัญหาเรื่องของ โคมไฟมันจะเหลืองนะครับ แล้วก็กระจกจะขุ่น มันก็เป็นปัญหาที่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่จะเจอ ตอนนี้ผมก็ใช้นะครับซอฟเฟลขัดเรียบร้อย แล้วก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกครั้งหนึ่งครับ ดูแล้วนะครับมันก็ช่วยทำให้โคมไฟนั้นใสขึ้นมาทันทีครับ ไม่ต่างกับที่เราใช้น้ำยาขัดโคมไฟทั่วไป แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับผ่านไปหลายๆวันนะครับโคมไฟมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะกลับมาเหลืองมาขุ่นเหมือนเดิมไหม เปรียบเทียบให้เห็นกันอีกข้างหนึ่งนะครับโคมไฟโคมนี้ยังไม่ได้ขัด มันก็จะขุ่นนะครับ จะเหลือง จะไม่ใสเหมือนข้างเมื่อกี้ครับ เรามาขัดกันอีกข้างหนึ่งเลยนะครับ ขัดแล้วก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกครั้งหนึ่งครับ ใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้นะครับ หรือว่าใครมีประสบการณ์การใช้ยากันยุงยี่ห้ออื่นเช่นพวกกย15 มาเล่าสู่กันฟังได้ครับ ใครอยากลองใช้ยากันยุงนะครับ มาขัดโคมไฟหน้ารถแบบนี้ก็ลองได้ครับ ใช้แล้วได้ผลเป็นยังไงมาบอกกันได้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ
Wow.